ว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐโจ ไบเดนได้รับชัยชนะที่รัฐจอร์เจีย หลังจากการนับคะแนนรอบใหม่ ด้วยมือพร้อมคว้าจำนวนผู้แทนการเลือกตั้งเพิ่มอีก 16 คนจากรัฐนี้ ทำให้ไบเดนมีจำนวนผู้แทนการเลือกตั้งทั้งหมด 306 คนขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์มีอยู่ 232 คน ชัยชนะที่รัฐจอร์เจียครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 28 ปีที่ผู้สมัครประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรคเดโมแครตสามารถคว้าชัยที่รัฐนี้ได้ และทำให้โอกาสที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะใช้กระบวนการทางกฎหมายเพื่อกลับมาพลิกผลการเลือกตั้งยิ่งริบหรี่ลง เมื่อ 4 ปีที่แล้วโดนัลด์ทรัมป์คว้าชัยชนะที่รัฐนี้เหนือนางฮิลลารีคลินตันด้วยคะแนนห่างเพียง 5% แต่ก็เพียงพอที่จะคว้าจำนวนผู้แทนการเลือกตั้งทั้งหมดของรัฐนี้ จนนำไปสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีได้ในที่สุด ในปีนี้พรรคเดโมแครตทุ่มกำลังหาเสียงลงไปที่รัฐจอร์เจียอย่างมากมาย เพื่อหวังจะพลิกให้รัฐนี้กลับมาเป็นสีน้ำเงินอีกครั้ง หลังจากที่อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันเคยทำได้เมื่อปีค.ศ. 1992 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย